นี่ เอานี่ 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 เอานี่
ใส่คำว่ากับพวกนี้
ไปคาถานี่
ใส่คำว่าพวก
บ่ ไปหลวงเอาแนวมาล้างคาถาเจ้าเด้อ แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ ฮะ ไปก่อน
แม่น ไปหลวงเอาอิหยังให้เจ้าน่ะ บ่แม่นแนวเด้อน่ะ
แม่นบ่ เขากินฟรีบ่เฮา
เสยบ่ปาก
ไปเฮา
โอ้ มามื้อนี้
ไปเฮา
เสยบ่ปาก
เสยบ่ปาก
บ่ได้เกิดได้พญาวม
บ่ได้เกิดได้บัดนี้ ไปเฮา ไปเฮา ไปเขาฮอด
เอ้ย
เป็นเหรอนะ
บ่แม่นเขาอ้อยไว้แต่แก่ตอนจักหน่อย ตอนบ่ายบ่พ่อใหญ่
บ่ซีเรียส ไปเขาฮอด
ไม่มี
บ่ซีเรียส บ่ซีเรียส
เอา
ว้าย อยู่นี่เนาะ
เออ เรียบร้อย
เรียบยัง เอาฮอดตัวเนาะ เรียบยังสิขา
แม่ม สิขายอีกอะ
สิไปใส่เดี๋ยวนี้ สิไปใส่
เอา เอา
เอา เฮ็ดหยังกิน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
เข้าสองตัวรถ
ไป ไป เข้าฮอต ไป
กิน
ไป
เข้าอีก
เข้าบ่
เข้าอีกก่อนอ่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
บ่ทัน
ก่อน
ไป เข้าฮอต
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ต่อเลยเนาะ
เออ
ต่อเลย ต่อ
เสมอ เสมอ
ต่อ
ไม่อยากเอาแค่เสมอ
บ่เสมอเลยเนาะ
เสมอ เสมอ
บ่ บ่ บ่
โว้ย
ไม่ ไม่
บ่เมือได้ไหน มันออกบ่ได้
บ่ บ่ บ่เมือ
มีแต่เจ้าสิแพ้แล้ว
ไปใส่
ไปใส่แล้วเนาะ ไป ไป
มันเสมอ
บ่เสมอเหรอ นั่น บัดนี้ยังสิเสมอ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มาหลุด มาเผยออก
เจ้าแม่ย้อนไปยัง ไปยี่หลวงเอาคาถายังให้เจ้าหั่นน่ะ แม่นอีหลีเด้อ
คักโพดคาถานี่
คาถาหยัง คาถาขี้โกงเขาแล้วก็
เออ มีที่แพ้ ตาหวานแล้วเนาะ
คาถากับคาถาคักโพด
ไอ้มาด เราก็ว่าได้ของดีมาจากเจ้าเนี่ย
ไปเข้าฮอตบ่ครับ
ฮะ เนี่ย ในคาถามาท่องใส่หมู่อยู่เนี่ย
เอาก็บ่เข้ามา บ่ ไปได้บัดนี้
บ่ไป
แล้วแต่เจ้าเลย
เข้าฮอตไปเนาะ
ใส่
พูดเนาะ
สูบ่ได้เหรียญขวางเหรียญหยังบ่ได้ดอกเนี่ย
มานี่บัดนี้
เอ้า โอ้ย บุญนาดีเสือดิ
ฮ่า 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 ไม่มีตัวอู้
กระซัง ไม่มีตัวอู้ ซื้อเขามายังมาเนาะ
ไม่มีตัวอู้
ปืนเป็นร้อยวะเนี่ย
เนี่ย เอามาเหีย
กินก็บ่ได้ กินก็บ่ได้
ทะลุเบิดไปเลย
ไม่มีตัวหยาง ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอากินตัว
ไปตัวอย่าง
เอา เอา ไม่มีตัวอย่าง
โอ้ย
เอา ไม่มีตัวอย่าง เอา เอา
7-2 ครับ
กินทางใดวะ กินทางนี้ตัวเนาะ
กินอีกตัวหนึ่งน่ะ เพิ่นได้กินเท่านั้นเลย
เอา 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 โอ้ ตาย
กินตัวนี้
เอาพี่
กินตัวนี้
กินตัวนี้
ใส่
นั่นแหละเนาะ
อยู่นี่
เอ้า
หลบสิครับ
จะกินฮอตแบบนี้
ฮอตได้นี่ ฮอตได้นี่ ฮอสได้นี่ ฮอสได้นี่ ก็บ่คิดว่าข่อยสิจับกินแน่บ่ สิได้ สิไปสิได้
ไปไส
เจ้าสิย่างไสอะ
ไปไส
เจ้าสิไปไส
ไปไส
เฮ็ดหยัง
เฮ้ย เจ้าสิไป
ไปแล้วเลย
บ่ ไป เฮาไปเข้าฮอสของเฮา
ไปใส่ฮอส
มาเพียง
ไปฮอส
ได้เข้าฮอสพุ้น
ไป
แม่ พ่อสิจอบปล่อยสองเนี่ย
เอา ใส่สองใส่
เจ้าสิจอบปล่อยสองเลย สิเข้าไป
เข้าแล้วเนาะ
เอาอะ ต่อสอง
โจม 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 โม โจม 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 โจม
กินตัว
เขากินตัว
โจม โจม เสียสักที โจม โจม
เขากินตัวนี้อะ
แม่นบ่
เอาขาฮอส
โอ้ แตงโมแล้ว แตงโมแล้ว
ว่างเป็นหยัง